อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้ช่องใส่เองซ่อมเอง นะครับ จะมานำเสนอปัญหา เลื่อยยนต์ นะครับ โซ่บ่หมุน นะครับ โซ่ไม่หมุน โซ่บ่แล่นเลย จะเฮ็ดจั่งใดนะครับ ซึ่งผมได้แกะออกมาแล้วรื้อออกมาแล้วนะครับ พบว่าปัญหาไอ้ ตัวสเตอร์ นะครับ สเตอร์สึก นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวนี้ตัวเก่า นะครับ สเตอร์นี่สึกจนแบบ บ่มีฟันแล้วนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้เบิ่ง อ่า สึกจนบ่มีฟันแล้ว นะครับ มันเลยดึงโซ่บ่ไป ตัวนี้ตัวใหม่ สังเกตฟันจะ ครบเลย ตัวนี้ตัวใหม่ซื้อมาเจ็ดสิบบาทนะครับ เปรียบเทียบ อ่า แตกต่างกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะได้ประกอบให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝาประกบ ปิดปั๊มน้ำมันเครื่องกับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ใส่ไปก่อนเลย เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ต้อง คันได้รื้อแล้วก็คือต้องทำทำความสะอาดให้ดีนะครับ ล้างด้วยน้ำมัน ล้างให้สะอาดนะครับ เพราะบ่ได้มีน้ำยาล้างของเครื่อง ใช้ได้นะครับ ยิ่งดี ล้างให้สะอาดนะครับ มันจะมีคราบพวกเศษไม้เศษเนี่ยติดอยู่ข้างในนะครับ พวกนี้ผมจะล้างเฉพาะห้องนี้ ห้องนี้ไม่ได้ล้าง จะมีน็อตจับอยู่สามตัว <coughs> นะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ เอาพอตึงๆ เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเฟืองปั๊มนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปเลย ตัวนี้ครับ ลูกปืน นี่ ตัวนี้ มันจะประกบกันแบบนี้ นะครับ อันนี้ถ้วยคัด นะครับ ถ้วยคัด มันจะประกบกันอยู่แบบนี้ นะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลย จากนั้น แหวน นะครับแหวน แหวนตัวนี้จะประกบเข้ากันนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดขัดนะครับชุดขัดทรงกำลัง ตัวเนี้ยจะขัน เกลียวจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับเข้าซ้ายออกขวา นะครับ เข้าซ้ายออกขวา นี่ นะครับ ตัวนี้จะใช้ค้อนตีนะครับ ตีครับผมตี ตีบริเวณนี้ อ่า นี่ครับจาก สามสี่ป๊อกพอ จากนั้นเอาโซ่คล้องไว้ครับโซ่คล้องไว้เลย เอาให้ลงรองสเตอร์นะครับ นี่ จากนั้น บาร์ครับผม ใส่บาร์เลย บาร์จะใส่บ่เข่าแล้วนะครับเพราะว่าสเตอร์มันฟิต โอเคได้แล้ว เข้าแล้วครับผม อ่ะขั้นต่อไปก็จะเป็นฝาประกบตัวนี้นะครับจะมีรูสองรูใส่น็อต นี่เข้าไปเลย แล้วก็น็อตเบอร์ สิบสาม สองตัวจับ
เอา ไปนี่เก่งยังมาเอาเงินแม่ นี่แหละ แม่นบ่ ใบ ใบพนาบ่ ใบ เอิ้น มีหรอมีธนัด ไม่ผู้ใดละบอกมาน่ะย่าพ่อกูสิบอกอ่ะ
ขันน็อตให้แน่นนะครับใส่บล็อกขันน็อตให้แน่น เป็นประแจแหวนก็ได้บล็อกก็ได้นะครับแต่ว่าใส่บล็อกกันสะดวกกว่า นะครับ เอาให้แน่นเลย แต่ว่าก็แน่นตึงนะครับอย่าแน่นขาดนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่า เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนสเตอร์นะครับ สเตอร์รูดนะครับ ก็คือมอเตอร์ไซค์นี่แหละ แต่ว่าตอนใส่โซ่นะครับ ตอนใส่โซ่ก็ต้องเบิ่งตัวนี้กับจุดนี้ ฟันเบิ่งฟันมันนะครับ ฟันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ แบบนี้ แต่คันใส่กลับด้านมันจะตัดบ่เข้านะครับ โอเค นี่ก็เป็นการสาธิตวิธีการแก้ไขวิธีปัญหา เอ่อ วิธีแก้ไขปัญหา เลื่อยยนต์โซ่บ่แล่นนะครับ แบบนี้ เร่งเครื่องแล้วก็โซ่บ่ไปนะครับ แก้ไขง่ายๆ งบประมาณเจ็ดสิบบาท ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผู้ที่ติดตามก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามพร้อมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ กด Subscribe พร้อม กดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งหลายๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ